กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนสมองสุบอน มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องกับบ่าวขวัญบ้านนา
สบายดีพี่น้อง กินข้าวคือเก่าพี่น้องสุดเก่าอีกพ่อบ่ว่า
มื้อนี้กะ มื้อนี้กะเฒ่าแก่เพิ่นบ่อยู่ป้ากับลุงเพิ่นไปธุระพ่อแม่พี่น้อง
ไปเวียกเพิ่น
เกือบ เกือบงานบ่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เกือบส่งนุ่มน้ำบ่ทัน
เกือบส่งนุ่มนำบ่ทันมื้อนี้ จนสิผิดกันกับน้องมวยพู้นแหละงานวันแรกที่ว่าได้เฮ็ดสองผัวเมีย
เฮ็ดสองคน
ก่อมานี่มันก็งานเฮามันก็แล้วอยู่ดอกแต่ว่า ที่บ่าวขวัญไปส่งนุ่มพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเฮารีดแล้วเฮาต้องไปส่ง ทุกวันเนาะ มันก็สิมีปัญหาในการเดินทางพ่อแม่พี่น้องนำรถนำรางหั้นแหละ เป็นบัดเป็นพร้อมกันเบิดทั้งสอง
รถสองคันเป็นสองคัน
ได้หยังกินน้องมวยมื้อนี้
ส่วนน้องมวยกินมาม่าอีกแล้วพี่น้อง
อืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มักแห้งมาม่า
ไข่เจียวแล้วก็
มาม่า
มะกล้วยพ่อแม่พี่น้องลุงข้างบ้านเพิ่นเอาให้ พร้อมกับมาม่ามาม่าก็ กินได้ทุกมื้อพ่อแม่พี่น้อง มุมเก่ามุมเดิมพ่อแม่พี่น้อง
กินข้าว
เป็นหยัง
หนูกัดเมื่อคืนนี่
คืนนี้
อ้าว ขอขอชิได้ข้างก้น ว่าสิเอาติบข้าวมาแบ่งข้าวพี่น้องมาเบิ่งเพราะว่าเห็นกองๆกันอยู่มาเบิ่งว่าติบข้าวกดรู้พี่น้อง หนูกัดเมื่อคืนนี้ ของกินกับซิมีไข่ดาวพี่น้อง แล้วก็มะม่วงบะควันกล้วยพี่น้อง ส่วนน้องมวยกับมาม่าคือเก้าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอะไรแหละ มัก มักกินมาม่าพี่น้อง น้ำเย็นบ่
มุมเก่ามุมเดิมพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าแมลงวันหลายเนาะ
เสื้อบ่ควันก็สิแสบๆตาจังหน่อย
กลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกลับสบายดี หาก็แล้วงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วงานเพราะว่ามื้อนี้เฒ่าแก่เพิ่นบ่อยู่ ก็เลย แล้วงานช้าแน่ นี่พ่อแม่พี่น้อง มากล้วยเนาะ มากล้วยกับลุงข้างบ้านเพิ่นเอาให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ขอมุขขอบใจเพิ่นหลายๆเฒ่าแก่บ่อยู่ก็ลุงข้างบ้านเพิ่นก็เป็นห่วงเนาะก็เอามาให้พ่อแม่พี่น้องมากล้วย
กินได้บ่มีเบื่อ
ว่าเพิ่นขายปลาพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ เพิ่นก็ถามน้องมวยพ่อแม่พี่น้องว่ามีเงินใช้บ่เพิ่นว่า แต่บ่มีแหละไปเอานำเพิ่นเด้อเพิ่นว่าแต่ก็ดังใดก็ขอพระคุณเพิ่นหลายๆเนาะที่เพิ่นยังเป็นห่วงบ่าวขวัญกับน้องมวยเนาะ ถึงเพิ่น
เอามาใส่ก่อนเพิ่นว่า
ถึงเพิ่นสิอยู่ข้างบ้านพ่อแม่พี่น้องแต่ว่า เพิ่นก็เป็นห่วงเฮาเฮาก็ดีใจเพิ่นพี่น้องเอ้ยที่ว่า ยังมีคนฮักคนแพงเนาะน้องมวย พอเฒ่าแก่เพิ่นไปอยู่ประมาณสามวันพ่อพี่น้อง ผลก็สามมื้อแล้วตก
ตาขี้งัวจนบ่ได้บ่ควรเพิ่นบ่ค่อยมักมาม่าปานนั้นพี่น้องเพิ่นมักกินไปแบบปนปูปนปลา
บ่แม่นบ่แม่นบ่มากแนวบ่เอาไว้อยู่นี่เอาไว้ต่อหน้าไผบ่กล้ากิน
แม่นบ่ เอ้า ได้ยินอยู่บ่ น่ะ ยังบ่กินเนาะพี่น้องไปไหนหาหามาไว้ใกล้
มันรู้แจ๋ว
น่ะ เอาแต่สูตรนี้ไป บ่ควรนี่สงสัยเว้าฮักหน้าน้องมวยซื่อๆพี่น้องได้เลยจังบ่ถือกันเนาะ
พอพื้นเรื่องงานพ่อพี่น้องสิว่าให้ฟังเนาะ ไปส่งนุ่มมื้อเช้านี่ ว่าบ่คนเองก็บ่เคยจะเทื่อว่าพี่น้องเอ้ยที่ว่าเอาทางนุ่ม เอาทางนุ่มเนาะ มาใส่ล้อเพราะว่านุ่มนะ มีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลมาใส่ล้อแล้วก็ให้น้องมวยเพิ่นขับมอเตอร์ไซค์ บ่คอนก็เอาล้อมานั่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอามาขับใส่แอวหั่นแหละ ล้อเนาะ โตนคุ้มบาทไหนเฮาโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจ็บเจ็บแบบว่า เฮาบ่เคยจะเถื่อเนาะ น้องมวยไปแต่แถวแจแถวหันโตนมาลืมกับมาลืมบุมกับ เว้ากันจน ฮอดบ่อนส่งนุ่มหายกันฮะ
เป็นคนแนมหน้า
จนคนแนมเบิ่ง อย่างมันก็มีปัญหาหลายอย่างเลยมื้อเช้านี้ พอเอารถไปแล้วบัดกลับมาบัดกลับมาบ่ได้ เอฟ ซี เพิ่นก็เม่นเข้ามาเนาะ บ่าวขวัญว่าอ้วนและดูดีเพิ่นว่า ขอบพระคุณหลายๆ
อ้วน สำหรับเฮานี่ว่ายังบ่อ้วนบ่ควันยังบ่อ้วนพี่น้อง หรือว่าเฮาอยู่นำกันแหละ แม่นแพงกันคุมื้อแหละ มันบ่แปลกตาพี่น้อง อ้วนแล้วดูดี
กินกับแจ่วบอง
เนี่ยมันเป็นกล้วยงามหรือกล้วยหยัง
สวยงาม
มันคือสั่นค่ะ หอมหอมกินคือกล้วยงาม
อืม
มันมันสั่น สั่นคือกล้วยงาม ฝนตกเมื่อวานนี่แหละคิดฮอดยามหน้าพี่น้อง ไปหาสอนละหวกหั้นนะเนาะ
ลูกออส กายไปสอนกับไพ่ไปกาย เอาไปสอนกับไพ่
สอนเฮานะ สอนกับเฮานะ สอนทางหน้าเขา มาบาดาเนาะ
มันบ่แม่นยามมัน โอ้
เออยามไถนาหุบ
อืม
บ่แม่นยามแต่ว่าถ้าถ้าถ้าฝนตกดูๆมันก็สิเกิดคือกัน เพราะว่ามันใกล้สิฮอดแล้วเด้ พอแต่มันบ่มีฝนซื่อๆ น้องจักรจันทร์พี่น้องเพิ่นก็ส่งรูปลูกชายมาให้เรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ส่งกำลังใจอันน้อยๆมาให้พี่น้อง บักน้อยๆป้าโต นั่งกินอีหยังก็บ่ฮู้เนาะ กินขนมขนมเพิ่นนั่นแหละ นั่งป้าโตอยู่คือสิฮ้อนแฮงบ่ทัง คือบ่ค่อยเห็นมะฮุงเขาเอามาขายเนาะ
บ่มี
มื้อแรกนี่เราต้องรีดนุ่มนุ่มไว้หรือแนวใด
บ่ธรรมดา
ยันมันฮ้อน
ส่ำเก่า ว่าก็บ่ได้มีปัญหาหยังมีปัญหาแต่รถเด้ มันก็แล้วไว
ถ้ารถบ่สอก็บ่เป็นหยังเนาะ
อืม อิ่มบ่ น้ำดอกไม้บ่แม่นพี่น้อง สองกิโลห้าสิบบาท
ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ส่งกันเข้ามาเนาะพี่น้อง จังได้กับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงมาสุกูสุคน
ว่า กำลังแซ่บคือสิพอกันคลิปหน้าบาดนี้
กลับสบายดี